ครับไม่เคยมีงานปรากฏพระนำฤกษ์ บนลานพระแก้วที่วัดพระธาตุพนมนะ อาจารย์เพชรเชิญนั้นกดหน่อย เอาอาจารย์เพชรมาอาจารย์ สอนวิชาผมเยอะ จับไปจับด้วย เอาครับจับเลยครับ จับเลยนะครับ อ๋ออาจารย์อ๋อ ท่านพระครูปโยวิชามานี้ครับมานี้เลยครับ พระครูต่ายบอกรายได้ตรงนี้ไป30 ล้านเลยนะครับ ครับ ครับ โอเค ก็ อากาศไม่ร้อนนะ
คนนับหมื่นนะครับ วันนี้
ครับก็
กำลังอัดเบียดเสียดนะครับ เข้าไปในองค์พระธาตุนะครับ กับพิธีปลุกเสก เจ้าสัวเหนือดวง วันนี้แจกเหรียญนะครับนาทีทอง
เดี๋ยวเราที่ตะวันแดงให้
หลายคนรอคอยนะครับ ตอนนี้ ข้างในองค์พระธาตุพนมก็เต็มแล้วนะครับ
ทำไงต่อ
นะครับ เลิกวันนี้8 เดือน 8แจก วัตถุมงคลพระธาตุพนม
คนไปแล้วนะครับ ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งเด็กเล็กนะครับ คุณลูกเกณฑ์นะครับที่แชร์เรื่องนะครับ
พระมหานาค
เช่นเอพระสิงห์นะครับเรืองวุฒิ
ทั้ง 10รูป ที่ได้เมตตาสวดพระคาถา
ดาราสายมูนะครับ แล้วก็
พุทธาภิเษก
อาจารย์เติ้ลตะวัน
ออกมา
แล้วก็
มีทุกอย่างก็เสร็จ
หลายท่านเนาะ
เรียบร้อยครับสมบูรณ์เรียบร้อย
ในวงการวัตถุมงคลและก็
แจกแล้วนะครับ
แตกมาก
ก็
การลง ลูกเพจที่การลงนะครับตอนนี้ใครไม่มีร่มก็อยากจะเป็นลม นะครับแค่หายใจนี่ก็ น็อตกับพี่เชษเอามาฝากนะครับมันโมแมนขนมนะครับ
จะปิดทองพระนม สงฆ์ก็จะจัดหน่วยกู้ภัยและก็
<laughs>
เจ้าหน้าที่
ป๋าแอดครับ
ตอนนี้
รักษาความปลอดภัย
เป็นวัตถุมงคล
นะครับ
ของวัด
ครับใครมาวัดใครได้นะครับ
วัตถุมงคลมาถึงแล้วนะครับ100,000 องค์ตอนนี้
มันโมแมนไปซื้อผักซื้อ
ก็จะออกันอยู่นี่หน้า
ขวดขนมอยู่ในตลาดได้
องค์พระธาตุพนม
นั่นมารอตั้งแต่เช้า คุณเกศรินบอกว่าบ่ได้ไปค่ะ ฝาก
มา
โอ้แน่นนะครับสงสัยแจกเป็นชั่วโมงครับ
แจกน่าจะค่ำครับวันนี้
ใครอยู่ที่อำเภอเรณูนครอำเภอเป็น เหรียญพระผง เป็นรุ่นอะไรเอ่ยนะครับเม้นมาหน่อยลูกเพจที่อยู่ทางบ้าน
วุ่นวายกันเลยครับตอนนี้ครับ
วันนี้มีพระผงทรงสมณศักดิ์10 ลูก สวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ขนาดนี้ยังรอบอยู่นะครับนี่ ก็ยังรอกันอยู่นะครับ วัตถุมงคลแสนเหรียญวันนี้ ข้างหลังยังมีความหวังนะครับ สู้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 ออกไปเลยนะครับโอ้